ไม่รู้นะคะเลยไม่ได้ใช้สิทธิ์นี้ค่ะ ขับรถมาสิบกว่าปี ไม่เคยต่อภาษี ไม่เคยต่อทะเบียนนะคะ แต่พรบนั้นต่อทุกปีค่ะ และไปประสบอุบัติเหตุล้มลงค่ะทำให้ได้รับบาดเจ็บต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ เหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ มีคนบอกว่าพรบใช้ไม่ได้ เพราะไม่ได้ต่อภาษีมานานแล้ว หยุดฟังคลิปนี้สักนิดนึงนะคะ ในกรณีที่รถเรามีพรบปกตินะคะ แม้จะไม่ได้ต่อภาษีมานานแล้วก็ตามค่ะ เมื่อไปประสบอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ ถือว่าเราค่ะเป็นฝ่ายประมาท พรบก็คุ้มครองปกตินะคะ จะมีค่ารักษาพยาบาลตามจริงไม่เกิน สามหมื่น บาทค่ะ ใครก็ตามค่ะที่มาบอกว่าพรบใช้ไม่ได้ เพราะไม่ได้ต่อภาษีมาหลายปีแล้วนะคะ ขอยืนยันนะคะว่าพรบยังคุ้มครองปกติค่ะ เพราะภาษีขาดไม่ได้ต่อทะเบียนแบบนี้นะคะ ไม่ได้อยู่ในข้อยกเว้นของพรบนั่นเองค่ะ รู้ไว้จะได้ไม่เสียสิทธิ์นะคะด้วยรักและห่วงใย รักชิดประกันภัยเรือจ้างทีมศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ